สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางเนาะครับเนาะครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ล่ะครับวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสี่ มกราครับเป็นวันศุกร์ครับ ก็หลายหลายครับเขาเจ้ามาเอาเลขนำเพิ่นครับ ขอตัวดีครับ ก็จอจันแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ หลายครับมื้อนี้ครับ ฟังทางนั้นก็มีครับ สำหรับตัวเลขอันนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ฟังทางนั้นก็มีครับจอดรถจอดล่าหลายครับ สำหรับตัวเลขก็อยู่ในมือทางช่องเสียงยาพาเลาะล่ะครับ ตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เอา เผยแพร่ ครับปันแจกไปนำกันครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ถือว่าโอเคดีมาตลอดล่ะครับ เพราะว่าเลขวินเลขรูดเนาะครับเนาะครับ ครับสวยๆงามๆทั้งนั้นแหละครับ ครับเอาไปวิ่นไปจับเบิ้งครับสำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆครับลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสี่ ครับครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะบาดนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับงวดที่แล้วงวดที่วันที่ วัน วันพุธล่ะครับวันศุกร์ เออวันพุธล่ะครับวันพุธครับ ครับ วันพุธที่ยี่สิบสองเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ทางเซียนนอนนาให้ไปที่หลุดไปที่ หนึ่งครับหนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปด เลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะเป็นสี่สาม สี่สาม หก หนึ่งครับ กับหนึ่งกับมาแล้วครับ เข่าเข่าหนึ่งครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นสี่แปดหนึ่งศูนย์ สี่แปดหนึ่งศูนย์เข่าสี่เข่า เข่าสี่กับเข่าหนึ่งแหละครับมาสองตัวอยู่ครับเลขวินเลข อันนี้เป็นเลขวินครับสำหรับจับคู่มันก็หลุดไปครับ จับคู่มากก็มีหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดกลมเด่นหนึ่งแปดแหละครับ มันออกหกหนึ่งนะครับเนาะครับ แปดสองแปดสี่ แปดเจ็ดนะครับ สามตัวหนึ่งสามแปด แปด สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งครับ อันนี้เป็นเลข จับคู่ของเพิ่นครับจับคู่หลุดครับวิ่นหลุดได้ครับ มาวิ่นมาหลุดเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเซียนนอนนา ครับเป็นในลักษณะนี้แหละครับ จับคู่หลุดครับ เพิ่นว่าตามต่อคือเก่าครับเพิ่นให้มาแล้วก็ส่งต่อครับ เป็นแนวทางนะครับเด้อครับ ไม่ต้องเอาอิหยังมากมายล่ะครับสำหรับตัวเลขครับมีความเสี่ยงล่ะครับ เอาไปต่อ สำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ เป็นงวดวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ครับวันที่ยี่สิบสี่ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ เป็นลาวนะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ทางเซียนนอนนาครับ เพิ่นให้มาประจำแล้วครับ ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสี่ มกราครับมกราคมครับ ครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดแล้วครับ ครับสำหรับชุดนี้ เซียนนอนนาหลุดไปที่ หลุดไปที่เจ็ดครับ เลขหลุด หลุดไปที่เจ็ด เจ็ดกับสามครับ เจ็ดกับสาม สำหรับเลขวินครับเอาไปวินครับเอาไปจับคู่ได้ครับได้ครับ มีเจ็ดสาม เจ็ดสามแล้วตัวแรกครับเจ็ดสาม เก้าหนึ่ง ครับมีอยู่สี่ตัวครับ เจ็ดสามเก้าหนึ่ง อันนี้เป็นเลขวิน เลขจับคู่เซียนนอนนาจับไปที่เจ็ดสามเลขจับคู่นะครับได้แบบนี้ เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเก้า ตัวสุดท้ายก็เป็นเจ็ดเจ็ดแหละครับ เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะครับเจ็ดเจ็ดตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดเจ็ดครับ แล้วจับคู่ครับจับคู่เลข จับคู่สามครับสามที่นี่สามก็มี สามเก้า สามเก้า สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามสี่ สามสี่ ครับมีหกคู่ครับเลขจับคู่ของเพิ่นมีหกคู่ มาหกคู่ด้วยกันครับ สำหรับเลข เลขสามตัวครับเพิ่นให้มาแนวทางนี่ครับสามตัวสามตัวก็มีสาม สาม ศูนย์ ครับมักกะจังจัดนะครับเด้อครับเลขสามตัวครับ มีเจ็ด เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าครับเจ็ดเจ็ดเก้า มีเจ็ดเจ็ดเก้า เอาเจ็ดเจ็ดเก้านี่มัน มันเป็นเลขรัฐบาลบ่ว่างั้น เอาเพิ่นเขียนมาจังซี่ก็เอาจังซี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นมีตัวนี้เนาะครับเนาะครับเอามาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นที่นี่ครับเพิ่นกลมมาตัวใดแน่เพิ่นเด่นมาตัวใดแน่ ครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนา ครับเอาไปโชคไปหมานนะครับเด้อครับไปร่ำไปรวย ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ประจำวันที่ยี่สิบสี่ครับ สำหรับรูดครับ เก่งไปที่สามนะครับเด้อครับเลขรูดของเพิ่น อันนี้เป็นเลขวินครับ เจ็ดสามเก้าหนึ่งครับเจ็ดสามเก้าหนึ่ง กลมเด่นกับเจ็ดสามแหละครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าคือเก่าครับอันนี้ก็เป็นเลขใหญ่ ครับ ครับ มันก็เป็นไปได้ล่ะครับเพราะว่าเลข ครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้ทุกตัวเนาะครับเนาะครับ ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับสำหรับตัวเด่นตัวกลุ่มของเพิ่นครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับที่นี่ สองทุ่มเด้อครับเด้อครับสองทุ่มครึ่งครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนามื้อแลงครับ ครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับสำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับผู้มักก็จังว่ากันไปครับผู้คัดกับพานครับ ครับบ่ได้ว่าหยังกันเนาะครับเนาะครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงครับพิจารณาเบิ่งครับ ครับขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อจะบ่ได้พลาดครับสำหรับตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับ ผู้ละบาทสองบาทครับเป็นเลขรายวันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ